สวัสดีค่ะ ส่งมาให้ชมกันนะคะสำหรับพระพรหมธาดาของหลวงปู่หงษ์นะคะ เป็นแบบชุบเงินพ่นทรายกับชุบทองพ่นทรายค่ะ ออกปี 2552 นะคะ 2 องค์นี้จะมีแค่อย่างละเหรียญนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันค่ะ ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปให้เลยนะคะ เพราะว่า จะได้เอามาลง YouTube ด้วยนะคะ ก็ในเว็บไซต์เราก็จะมีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันกับเว็บไซต์เลยค่ะ เว็บไซต์ก็เว็บไซต์ amuletpura.com นะคะ ส่วนช่อง YouTube ก็ ช่อง amuletpura ค่ะ นี่นะคะสำหรับชุบเงินค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ สำหรับการต่อโค้ดนะคะ โค้ดแล้วก็ เขาเรียกอะไร หมายเลขกำกับของเหรียญนะคะ ก็จะอยู่ด้านขอบเหรียญค่ะ เดี๋ยวชมกันนะคะ จะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้ไฟแล้วแบบ องค์เนื้อโลหะเนี่ยก็จะสะท้อนแสงเล็กน้อย นี่นะคะ สันขอบเหรียญ ปึ้ง นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าโค้ดนะคะ แล้วก็หมายเลขกำกับนะคะ 685 สำหรับองค์นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมอีกองค์หนึ่งนะคะ สำหรับเนื้อทองค่ะ นี่ค่ะ เนื้อทอง เดี๋ยวจะเปิดให้ชมค่ะ สำหรับเนื้อทอง มีแค่อย่างละเหรียญ สำหรับเนื้อทองนะคะ สวยคนละแบบค่ะ รุ่นนี้ทันหลวงปู่หงษ์นะคะ เพราะว่าหลวงปู่หงษ์มรณภาพปี 2557 นี่นะคะ สำหรับ นี่ค่ะ องค์นี้นะคะก็จะมีโค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับก็คือ 2481 นะคะ 2 นี่ค่ะ 2481 นะคะ พยายามซูม นี่ค่ะ 2481 เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกัน ไม่ใช่เปรียบเทียบสิ เอามาให้ลองชมกันว่าชอบ สีเงินหรือสีทอง เนี่ยค่ะ ก็งามกันคนละแบบนะคะ อาจจะสะท้อนเคสมือถือนิดนึงนะคะ ว่าเคสมือถือนี่สีดำ ใส่เคสสีดำ นี่ค่ะ ด้านหน้าด้านหลัง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถทักถามมาได้นะคะ เบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ อยู่ด้านล่างของคลิปเลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้ค่ะ